สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ เดี๋ยวมาเรียนในเรื่องของวงกลมนะครับ ทฤษฎีบทที่สี่ บอกว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆมีผลบวกของมุมตรงข้ามเท่ากับสองมุมฉาก ผลบวกของมุมตรงข้าม มุมตรงข้าม จะมีขนาดเท่ากับสองมุมฉาก แล้วรูปสี่เหลี่ยมนั้นแนบในวงกลมได้นะครับ ก็คือถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมและมุมตรงข้ามเนี่ยบวกกันได้สองมุมฉาก จะบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนั้นสามารถแนบในวงกลมได้นะครับ ในทางกลับกันก็คือเนี่ยรูปลักษณะแบบนี้นะ โดยสรุปก็คือคำว่าสองมุมฉากเอางี้ก่อนคำว่าสองมุมฉากคือกี่องศาครับสองมุมฉากหนึ่งมุมฉากคือเก้าสิบองศาสองมุมฉากก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเคนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเคนะนั่นหมายความว่าโดยสรุปก็คือจากรูปตัวอย่างเนี่ยครับมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมนะครับมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับมุมตรงข้ามรูปสี่เหลี่ยมอย่างแรกก็จะมีมุมหนึ่งตรงข้ามกับมุมสามถูกไหมแสดงว่ามุมหนึ่งกับมุมสามบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาคือบวกกันแล้วได้สองมุมฉากถูกไหมครับจากนั้นครับอีกมุมหนึ่งมุมสองกับมุมสี่ถูกไหมมุมสองกับมุมสี่มุมสองบวกมุมสี่เนี่ยครับก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันโอเคนะได้สองมุมฉากหลักในการใช้ทฤษฎีบทมีแค่นี้ครับมีแค่นี้แต่โจทย์มันจะมีอะไรมากกว่านี้ตรงที่ว่าเราจะต้องใช้คุณสมบัติหรือทฤษฎีบทเกี่ยวกับรูปวงกลมเกี่ยวกับวงกลมแล้วก็รูปเรขาคณิตอื่นๆด้วยมาประกอบนะครับอ่ะนะครับมาดูที่ข้อ A ก่อนเลยมาดูที่ข้อ A ครับบอกว่ามุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมนะครับจะรวมกันได้สองมุมฉากถูกไหมหรือรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นดูรูปนี้เลยครับดูรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เลยอ่ะครับแล้วดูมุมตรงข้ามครับดูครับว่ามุมตรงข้ามมีอะไรตรงข้ามกันครับมุม x ตรงข้ามกับมุมเก้าสิบเจ็ดถูกไหมครับมุม x กับมุมเก้าสิบเจ็ดแสดงว่ามุม x บวกมุมเก้าสิบเจ็ดเนี่ยครับจะต้องได้กี่องศาครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมเพราะนั้นต้องการหาค่า x ธรรมดาครับย้ายข้างไปหรือนักเรียนสามารถคิดในใจก็ได้ครับว่าเนี่ยครับ x บวกกับเก้าสิบเจ็ด x ต้องเป็นเท่าไหร่ครับถึงจะบวกกับเก้าสิบเจ็ดแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมสามารถคิดในใจได้หรือจะตั้งสมการแบบครูก็ได้โอเคนะครับเพราะนั้นเอาเก้าสิบเจ็ดไปลบครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยลบเก้าสิบเจ็ดครับได้เท่าไหร่ลบครับสิบลบสาม สิบลบเจ็ดเหลือสาม สิบเจ็ดลบเก้า เหลือแปด แปดสิบสามองศา แสดงว่า x เท่ากับแปดสิบสามองศา โอเคนะอันนี้คือลักษณะการตั้งสมการหรือดูความสัมพันธ์ โอเคนะครับหรือคิดแบบ standard ทางคณิตศาสตร์ธรรมดาก็ได้นะ y กับ เจ็ดสิบหกบวกกันต้องได้ ต้องได้เท่าไหร่ครับ ต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมงั้นแสดงว่า y จะต้องเท่ากับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งครับลบกับเจ็ดสิบหก ถูกไหม ก็คือสองมุมเนี้ย สองมุมเนี้ยครับ บวกกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบหักออกจากนี้ครับ เพราะนั้น สิบลบหกเหลือสี่ สิบเจ็ดเหลือหนึ่งร้อยสี่ เพราะนั้น y เท่ากับหนึ่งร้อยสี่องศา โอเคนะ ง่ายๆแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับไปต่อข้อ B ข้อ B นะครับ เหมือนเดิมครับมุมตรงข้ามรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็คือมุม x กับมุมห้าสิบต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้นักเรียนคิดในใจได้เนาะเพราะนั้นมุม x เนี่ยเท่าไหร่ครับ x เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบลบออกห้าสิบถูกไหม ลบออกห้าสิบองศา เพราะนั้นมุม x เนี่ยครับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบองศาครับ อันนี้คิดเลขธรรมดาเนาะ ต่อมาครับขอลบคนละให้สี่ ต่อมาครับมุม y กับมุมแปดสิบห้าเป็นมุมตรงข้ามกันถูกไหมต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับเพราะนั้น ก็คือมุม y จะต้องเกิดจากเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกแปดสิบห้า สิบลบห้าเหลือห้า สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้า เก้าสิบห้าองศาเพราะนั้น y เท่ากับ เก้าสิบห้าองศาครับเสร็จ เห็นนะลักษณะนี้ไม่ยากครับแค่แค่เข้าใจว่ามุมแบบไหนเป็นมุมตรงข้ามกันเนาะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็ใช้วิธีการบวกลบเลขธรรมดาไม่ยากเนาะ ต่อนะครับข้อ C ข้อ C นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยมุมตรงข้าม ก็มุม x ตรงข้ามกับเจ็ดสิบเอ็ด มุม y ตรงข้ามกับสี่สิบ ถูกไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้น อ่ะมาดูครับมุม ตรงข้ามต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศามุม x กับมุมเจ็ดสิบเอ็ด ต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับงั้นมุม x ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง ลบกับเจ็ดสิบเอ็ด เหลือเก้า สิบลบหนึ่งเหลือเก้า หนึ่งร้อยเก้า เพราะนั้น x เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าองศา เห็นนะนั้นมุม y ครับมุม y ตรงข้ามกับมุมไหน มุม y กับมุมสี่สิบถูกไหมเพราะนั้น y เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบสี่สิบ นั่นแหละครับหนึ่งร้อยสี่สิบ y เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบองศา ถูกไหมไม่ยากเนาะแค่เข้าใจครับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เรื่องนี้ไม่ยากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวลองลุยกันต่อเนาะนะครับ มาต่อกันเลย ข้อดีครับ ข้อดีเอาล่ะข้อดีนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยบอกครูครับทำไมมีมุมแค่ ให้แค่เดียวเด็กๆดูนะครับมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันถูกไหมเอ้ยโทษครับมุมตรงข้ามต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมเพราะนั้นอย่างที่รู้ครับนักเรียนจะทราบ x เลยว่า x มีค่าเท่าไหร่ เพราะว่า x กับหนึ่งร้อยเอ็ดเนี่ยตรงข้ามกันถูกไหมครับ เพราะนั้นสองมุมนี้จะต้องรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะนั้นนักเรียนคิดค่า x ได้เลยครับ x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยเอ็ด เหลือเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเก้า ถูกไหมเพราะนั้น x ตอบเจ็ดสิบเก้าองศาอันนี้ไม่ยากครับไม่ยาก ปัญหาคือหามุมอื่นๆนะครับทำยังไงหามุมอื่นๆนะครับทำไง อันนี้เจ็ดสิบเก้าเนาะ อื่นทำไงเด็กๆต้องเห็นครับต้องเห็นแล้วว่าตรงนี้ครับเนี่ย สองเส้นเนี่ยครับมันมีลูกศร มันมีรูปลูกศรอย่างนี้อยู่ถูกไหม รูปลูกศรแบบนี้มันคือสัญลักษณ์ของการอะไรเอ่ย มันคือสัญลักษณ์ของการอะไรครับ การอะไร ขนานครับมันคือสัญลักษณ์ของการขนาน ถูกไหม เรื่องการขนานครูเคยได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่มีการใช้ความสัมพันธ์ของเส้นขนานมาช่วยในการทำด้วย อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะครับทบทวนเรื่องเส้นขนานมีเส้นขนาน ขนานกันหนึ่งคู่ ครูต่อเส้นออกไปเนาะ มีเส้นตัดครับมีเส้นตัด สีเขียวแล้วกันเนาะ มีเส้นตัด ตรงนี้แล้วกัน มีเส้นตัด สีเขียวเป็นเส้นตัด สีชมพูเป็นเส้นขนาน มีสีเขียวเป็นเส้นตัด นักเรียนต้อง อใช้ความสัมพันธ์ของเส้นขนานครับว่า มีเส้นขนานกันหนึ่งคู่สมบัติของเส้นขนานมีอะไรบ้างเนี่ยนักเรียนต้องต้องรู้นะ ขนานกันหนึ่งคู่และมีเส้นตัด และมีเส้นตัด มีเส้นตัดนะครับ มุม ภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นะครับมุมสีดำที่ครูระบายเนี่ย คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะผลรวมมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดตรงนี้ครับคือสีดำที่ครูระบายเนี่ย สองมุมเนี่ยนะครูขอขยาย สองมุมเนี่ยนะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วมันจะช่วยเราได้เยอะมากครับจะช่วยเราในการทำโจทย์ได้เยอะมาก ผลรวมมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเด็กก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ มีเส้นขนานสองเส้น มีสีเขียวเป็นเส้นตัด มุมตรงนี้ครับเนี่ยมุมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับกับมุม y ตรงนี้เป็นมุมบน มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดใช่ไหมจะต้องรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสบายเลยครับตรงนี้ ไปแล้วหนึ่งร้อยเอ็ดองศา ถูกไหมครับไปแล้วหนึ่งร้อยเอ็ดองศามุมนี้ต้องเหลือเท่าไหร่ครับ ก็ลบเลขถูกไหมลบเลข ลบเลขนะครับ นักเรียนลบดูนะครับซึ่งพอดีเลยเป็นมีความสัมพันธ์ตรงนี้พอดีเรื่องการบวกลบไหม แสดงว่าหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับต้องบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ y ครับถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือบวกอีกเจ็ดสิบเก้าแสดงว่าหนูก็ได้ y เลยครับเพราะ y คือ เจ็ดสิบเก้าองศา โอเคนะเดี๋ยวเรามาลบบวกลบเลขนะครับตรงนี้ และใช้อะไรอีกครับมีเห็นตรงนี้ อีกไหมเป็น เป็นมุมตรงข้ามเห็นไหมครับเราก็เข้าทฤษฎีบทเดิมของเราครับเห็นไหม มุม y กับมุม z เป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกัน จะต้องรวมกันแล้วได้ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่า z ตรงนี้ครับเราคิดไว้แล้วล่ะ คือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้าบวกอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบครับก็คือบวกด้วยหนึ่งร้อยเอ็ด แสดงว่า z เท่ากับหนึ่งร้อยเอ็ด องศา โอเคนะ ไม่ยากนะครับ มาต่อกันที่ข้อ E นะครับเหมือนเดิมครับยังใช้ความสัมพันธ์ที่ว่า มุมอยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเอ้ย จะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะนั้น คิดเลขได้ไวเลยเนาะอันนี้หกสิบองศา x ต้องเป็นเท่าไหร่ครับสองมุมนี้ถึงรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมคิดในใจได้เลยเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเพราะนั้น x ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบองศา โอเคนะครับมาทีนี้ต่อครับมาดู เห็นเหมือนเดิมแล้วสัญลักษณ์ขีดอย่างนี้คือสัญลักษณ์อะไรครับ เส้นอะไร เส้นขนานถูกไหมครับมี สองเส้นเนี้ยขนานกันอ่ามีสองเส้นนี้ขนานกัน มีเส้นตัดจริงๆมีเส้นตัดสองเส้นนะครับคือมีเส้นนี้ กับมีเส้นนี้ โอเคนะงั้นคุณครูขอคิด ทีละลำดับตัวอักษรเนาะงั้นครูขอมองเส้นนี้เป็นเส้นตัดนะครับเพื่อที่จะหาค่า y ถูกไหม ผล มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนักเรียนเห็นไหม มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด สองมุมนี้คือ y กับหกสิบนะครับคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะต้องทำไมครับมีขนาดทำไมกัน ถ้าครูมองเส้นสีเขียวเป็นเส้นตัดนะครับ ถ้ามองเส้นสีเขียวเป็นเส้นตัดใช่ไหม มุม y กับมุมหกสิบก็จะเป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดถูกไหมครับจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม มุม y กับมุมหกสิบต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่ามุม y เท่าไหร่ครับ อันนี้คิดใจได้ มุม y ต้องเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ยี่สิบถูกต้องครับมุม y ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะนั้น y ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบองศา ครับจากนั้นดูครับคู่นี้ มุม y กับมุม z เป็นมุมตรงข้ามกันถูกไหมเป็นมุมตรงข้ามกันเพราะนั้นมุมตรงข้ามกันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ มุมมุมตรงข้ามกันต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับนั่นแสดงว่าอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ มุม z เท่าไหร่ครับ หกสิบองศาถูกต้องครับ z ต้องเท่ากับหกสิบองศา เห็นไหมแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวต้องทราบความสัมพันธ์ของเรขาคณิตอื่นๆด้วยเนาะอย่างแรกคือ ต้องทราบครับว่ามุม ภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับเส้นขนานเนี่ยมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคนะหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้ครับเด็กๆใครทำได้นะครับเด็กๆลองไปทำดูนะครับลองทบทวนทฤษฎีบทตั้งแต่ แรกๆดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ